สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำตัวเองนะคะ ชื่อธนวรรณเฮาซิก เกิดที่ ประเทศไทยเกิดที่จังหวัดนครพนมนะคะอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม มาอยู่ที่เยอรมันได้แต่งงานกับชาวเยอรมัน แล้วย้ายมาอยู่ที่นี่ ได้ประมาณ สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ ก็คบหาดูใจกันตั้งแต่พศสองพันหกนะคะ แล้วก็ จากนั้นก็ ดูใจกันคบหากันไปเรื่อยๆ ดูใจบินมาเที่ยวเยอรมันเขาบิน ไปเที่ยวที่เมืองไทย จากนั้นก็ พอได้ศึกษาดูใจกัน สักพักหนึ่งแล้วก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานนะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ ประเทศเยอรมันเลย แล้วก็แต่งงานก็ประมาณพศสองพันเก้านะคะ ก็ เกือบเกือบสามปีเลยนะคะ สาเหตุสาเหตุหรือแรงจูงใจอะไรที่มา มาแต่งงานกับ ชาวต่างชาติ จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่อยู่บ้านนอกนะคะ เป็นคนที่อยู่อำเภอนาแกทำงาน ไปเช้าเย็นกลับไม่ไกลจากบ้านประมาณ สามสี่ กิโลทำงานที่โรงพยาบาลนะคะ ก็เพราะสาเหตุก็หลักๆก็เลยอยากให้พ่อแม่ อยากเลี้ยงดูพ่อแม่ให้มีความสุข มีความสุขเพราะท่านก็อายุเยอะก็คิดว่ามาอยู่ที่นี่ก็จะมีรายได้มากขึ้นหรืออะไรไม่ได้จาก สามีฝรั่งนะอาจจะเป็นเพราะการทำงานคิดว่าอย่างนั้นก็เห็นหลายๆคนก็แต่งงานเข้าที่อายุยังเด็กๆเขาก็ รู้สึกว่าประสบผลสำเร็จร่ำรวยกันทุกคน ทำไมทำไมถึงถึงต้องมาอยู่เยอรมันทำไมไม่ ให้ สามีย้ายไปอยู่ที่นู่นแรกๆก็คิดว่ามาอยู่เยอรมันก่อนดีกว่า ตัดสินใจอย่างนั้นยังไม่ได้คิดเรื่องที่จะ ย้ายกลับไปเมืองไทยเลยนะคะ เพื่อนๆก็ อันนี้ก็เป็นสาเหตุ แล้วก็หลายๆคนก็ถามเข้ามาว่า ไปเจอฝรั่งได้ที่ไหน จริงๆแล้วก็หามา หาก็คือศึกษาสอบถามมาหลายๆคนนะคะ แต่ก็ไม่ได้สำเร็จได้จะให้จะจะอาศัย ให้คนอื่นเขาหาให้ ถ้าเราไม่จ่ายเงินมันก็เป็นเรื่องยาก และเราก็ไม่มีเงินที่จะไป จ้าง นายหน้าหรืออะไรนี่ก็อยู่ไปเรื่อยๆนะคะนำมีวันหนึ่งก็มี น้องสาว ลูกของ น้องชายแม่นะคะ ก็คือน้าลูกของน้านะคะ มาเยี่ยมแล้วเขาก็ เป็น ก็แต่งงานกับฝรั่งเหมือนกันก็เลยถามแล้วก็เป็น ก็ได้แนะนำ แนะนำวิธีทางที่จะได้เจอฝรั่ง แล้วก็มีแรงจูงใจมากขึ้น มากขึ้นค่ะ มากขึ้น เพราะว่าน้องเราเขาก็ยังทำได้ ตัวเราก็อายุเยอะแล้ว ทำไม ทำไมไม่คิดมั่งอะไรเนี้ย ก็ ก็ ก็มีความคิดแบบนั้น แต่ก่อนอื่นก็คืออยู่ด้วยตัวคนเองหลังจากเลิกลากับสามีแล้วก็เลี้ยงลูกคนเดียวนะคะ จนกว่าลูกชายคนโตแต่งงานนะคะ มีครอบครัวไปแล้ว ถึงได้ตัดสินใจที่ตัวเองอยาก มีครอบครัวมั่ง เผื่อว่า อา อายุ เยอะขึ้นจะได้มีคนดูแลกัน คิดประมาณนี้ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ว่าจะต้องมั่งคั่งร่ำรวยอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ได้ ไม่คิดว่าจะตัวเองจะสำเร็จจนได้มาอยู่ประเทศเยอรมันนะคะ อือฮึ ก็ ก็มีแค่ประมาณแค่นี้ล่ะค่ะ ก็เลย ตกลงใจว่า เออ ลูก ลูกเราก็โตแล้ว เราก็ ลองหาแฟน ดูบ้างอะไรนี้ประมาณนี้นะคะ ก็ ก็คิดประมาณนี้ เพราะในปี สองพันหก ก็เริ่มคิดที่จริงจังที่จะหาและก็เริ่มเรียนภาษา ซึ่งตัวเองก็เป็นคนที่ชอบ ที่จะชอบภาษาอยู่แล้วค่ะ จบมาจบเรียน จบปริญญาตรีมาแล้วก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลมาประมาณ เกือบยี่สิบปีนะคะ ชอบมากคือการ พูดภาษาอังกฤษนี่ชอบมาก เปิด เปิด สอนพิเศษก็เด็กๆก็ได้ดี ด้วยก็เป็นอีกแรงใจหนึ่ง ในส่วนตัวของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ ชอบความก้าวหน้า ชอบท้าทาย ชอบที่จะ ทำงาน ชอบที่จะพึ่งพาตัวเองนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดอยู่นิ่งๆ หลังจากย้ายมาอยู่ที่ประเทศเยอรมันแล้วก็กลับไปอยู่ไปเยี่ยมบ้านที่ เมืองไทย ทุกปีนะคะ ทุกปี ทุกปีก็ชีวิตก็เริ่มต้นด้วยการที่เริ่มเรียนภาษาเพื่อจะไปแต่งงานกับชาว เยอรมัน ก็ต้องเข้าเรียนภาษาที่โรง โรงเรียนหรือสถาน ศึกษาของ เกอเทนะคะ ก็ได้ไปถ้าได้ เอ หนึ่ง หรือ อาร์ ไอ ภาษา เยอรมัน ถ้าสอบตัวนี้ได้ วุฒิตัวนี้ได้ก็จะได้ แต่งงานในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทุกคนจะต้องเรียนหนังสือนะคะ ทุกคนจะต้องได้ใบประกาศมา ก็มุ่งมั่นในตรงนั้น โดยที่ตัวเองไม่ได้เรียนนะคะ ไม่ได้ไปเรียนโรงเรียนเกอเท่เลย แต่ ก็สอบผ่าน ได้อย่าง ง่ายดาย ไม่ใช่เก่งนะคะ แต่ก็เป็นความที่ขยัน และความมีความเป็นคนที่มุ่งมั่น ไม่ค่อย ไม่ค่อย ถอย ท้อได้นะ แต่ท้อนะคะ เคยท้อแต่ไม่ถอยนะคะ ในชีวิตที่อยู่ในประเทศเยอรมันก็จะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าประสบปัญหาอะไรมีความสุขไหม สำเร็จในสิ่งที่ตั้งหวังไว้ไหม เป็นดังที่ตั้งหวังไว้ได้หรือเปล่า สามีดีด้วยไหม แล้ว มาดูว่าสิ่งที่ผจญภัยใน ในครั้งนั้น ในครั้งที่เริ่มต้นใน สองพันเก้า นะคะ สองพันเก้า มาแต่งงาน แล้วก็อยู่เลยนะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็อยู่เลย ซึ่งมีหลายเหตุการณ์ไม่ใช่ ง่ายเหมือนที่เขาพูดว่า เหมือนที่เขาพูดว่ากว่าจะมาเป็นมาดามชีวิตแต่ละคนมันก็แตกต่างกันนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน จะมาเล่าในคลิปต่อๆไปให้ฟังว่า ชีวิตเป็นยังไงมั่ง ขอ ขอใช้พูดภาษาไทยนะคะ ภาษา ภาษาท้องถิ่นอาจจะหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจ ก็ขอใช้เป็นภาษากลาง ภาษา กลางของเราพูดนะคะ ไม่ได้ดัดจริตที่ไหน แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรแนะนำก็ ก็ น้อมรับ จะขอบขอบพระคุณมากเลยที่แนะนำเข้ามานะคะ ก็เป็นคน คล้ายๆว่าเริ่มเริ่มต้นทำใหม่ในช่องนี้ ทำไมถึงอยากทำช่อง YouTube ทำไม คิดยังไง มี มีความคิดอะไรอีกในเรื่องนี้ ก็ ในช่วงนี้มันเหงาด้วยนะคะ ช่วงโควิดอยู่แต่บ้าน อยู่แต่บ้านช่วงโควิด ทำอะไรก็ออกไปไหนก็ ยุ่งยาก ออกไปไหนก็ไม่ได้ออกไป ก็อยาก และก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากที่จะ ทำคลิปหรือถ่ายอะไรสิ่งที่ได้เจอมา ประสบการณ์ที่ได้เจอมามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เผื่อ จะได้ พบเจอเพื่อนใน โลกออนไลน์ หลายๆคนหลายๆ หลายๆอย่างมาแชร์กันประมาณนี้ก็จะทำให้ คลายเหงาได้บ้าง มีอะไรดีๆหรือมีอะไรไม่ดี หรืออยากรู้อะไรก็ถามได้นะคะทางนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่ได้เจอมาหรือ สิ่งที่ได้ผจญภัยมาในชีวิตก็มีดราม่าเยอะแยะนะคะไม่ใช่ว่ามาแล้วก็เป็น <laughs> มาดามอย่างที่เขาพูดกันจริงๆแล้วมาแล้วก็ชีวิตก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดถ้าย้อนกลับไปได้ก็อยากใช้ชีวิตจนๆอยู่ที่บ้านแต่ไม่ได้จนไม่ได้จนมากก็คือ ไม่ถึงกับจนมากแต่ก็อยากให้พ่อแม่สบายอยากให้ ลูก ครอบครัวรวมไปถึงน้องๆสบาย ว่าเรามาแล้วเราอาจจะได้ช่วยเขาได้มั่งหรืออะไรแต่ก็ช่วยได้นะคะ มาแล้วก็น้องสาวก็อีกคนนึงก็มาแต่งงานกับ ชาวเยอรมันเหมือนกันก็อยู่กันร่วมๆสิบปีแล้วก็มีความสุขดี แต่บางอย่างในในที่บอกแล้วค่ะทุกอย่างมันก็มีทั้งอุปสรรคนะคะมีทั้งอุปสรรคมีทั้งความไม่เข้าใจ มีนู่นนั่นนี่ มีดราม่ามากมายซึ่งในส่วนตัวของดิฉันเองแล้ว ชีวิตไม่ธรรมดา ชีวิตผจญภัยอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ก็อยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้ฟังนะคะก็สรุปแล้วก็เป็นชาวนครพนมนะคะเป็นคนอีสานเป็นคนอีสานพูดอีสานก็ได้นะคะพูดอีสานก็ได้และคลิปต่อไปก็จะมีสลับพูดภาษาอีสาน ด้วย แล้ว ก็ มาอยู่นี่ก็มีความสุขไหมก็ก็ ก็มีความสุขพอสมควรแต่แต่จะ ให้ดีก็คิดถึงบ้านนะคะคิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัว คิดถึงเมืองไทยมากๆที่ไหนก็ไม่สุขเท่าเมืองไทย ใช่อยู่ว่า เงินหาง่ายเงินหาได้ มีเงิน ใช้ ไม่ขาดมือแต่ไม่ได้หมายความว่าเงินซื้อความสุขได้นะคะความสุขของเรามันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ความพอใจ ส่วนมากแล้ว ถ้าให้เลือกได้ก็ อยู่ที่เมืองไทย มันต่างคนต่างความคิดใช่ไหมคะเพื่อนๆยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะถ้ามีอะไรที่อยากอยากรู้เกี่ยวกับประเทศเยอรมันก็ เขียนไว้ข้างล่างนี้เลยเขียนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็จะหาในสิ่งที่ ถ้าไม่รู้ก็จะถามผู้รู้ถ้ารู้ก็จะตอบเพื่อนๆเลย ยินดีกับ กัลยาณมิตรทุกคนขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ให้กำลังใจแรกๆทำคลิปไม่ได้ก็มีกำลังใจเยอะแยะเลยค่ะ มีผู้ได้เข้ามา กดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะแยะ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ